หมึกจ้าหมึกจ้าหมึกหอมๆจ้านี่คือเครื่องหมึกอะไรพี่
หมึกไข่ค่ะ
หมึกไข่เหรอครับไม้เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ไม้ละ50 บาทจ้า
50 บาทนะครับ50 บาทสดๆจากทะเลนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เขาอยู่หน้าสถานที่จัดงานพัทยา Music Festival พัทยาปีนี้เลยนะครับ หมึกจ้าหมึกจ้า นี่ครับกำลังลงเตาร้อนๆเลยนะครับ สดๆเลยนะครับ ซึ่งใครมาเที่ยวงานพัทยามิวสิกค่ำคืนนี้นะครับ สั่งหมึกคนละไม้สองไม้ไปนั่งกินกันนะครับ ดูคอนเสิร์ตนะครับว่าอย่างนั้นนะ นี่ครับ ที่ร้านนี่ครับต้นหนาวปลาหมึกย่างนะครับ อยู่หน้าสวนสาธารณะเลยนะครับ กำลังย่างเลยไอ้ส่วนนี้ส่วนอะไรของมันนะพี่อย่างนี้
อันนี้เป็นปลาหมึกคางค่ะ
ปลาหมึกอะไรนะคาง
ปลาหมึกคางใช่คางปลาหมึกคางยักษ์อะค่ะ
ปลาหมึกคาง อ๋อนี่คางยักษ์อันนี้ก็ไม้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม้ละ20 บาทจ้า
ไม้ละ20 บาทนะครับในใครที่ชอบหมึกย่างนะครับ
หมึกไข่จ้า
หมึกไข่อย่างที่เมื่อกี้ที่ย่างนี่ก่อนย่างเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นตัวเป็นตัวเลยไข่นะครับ อันนี้ก็ไม้ละ50เนาะย่างเสร็จอันนั้นไม้ละ20นะครับ
จ้า
นี่กำลังย่างกำลังพลิกๆเลยนะครับ หมึกนี่ย่างนานไม่ได้นะใช่ไหม
จ้าใช่ย่างนานไม่ได้ย่างได้แป๊บเดียว
มัน พึบเลยนะครับไข่ล้วนๆเลย
ขายรวมไม้ละ20 บาทจ้ะ
อันนี้ยังไม่ได้ย่าง
ยังไม่ได้ย่างค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ย่างนะครับนี่คือไข่มันนะครับไม่ได้ผสมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับของกินเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือปลาระเบิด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 โอ้โหระเบิดกันเลยนะครับ จากปลาระเบิดจะเป็นไส้กรอกแดงนะครับไส้กรอกแดงนะครับน่ากินมากๆนะครับกับน้ำจิ้มแซ่บๆยั่วๆน้ำลายคุณผู้ชมนะครับอุ้ยตึงหมดสระนะท่านจ๋อ <laughs> เฮวเตอร์
เอาว่างครับทำได้เลยนะจ๊ะ แวะนึกไว้ย่างได้เลยครับ
นี่ครับถ้ามาตลาดลานโพนาเกลือนะครับสิ่งสำคัญนะครับรับย่างนึ่งลวกเลยนะครับกิโลละ30 บาท
หาอะไรคะ
นะครับเนี่ยนะครับ
หา
ซึ่งเจ้านี้เป็นเจ้าที่ผมใช้ประจำเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ตอนนี้ก็เตรียมเตาไว้รอคุณผู้ชมแล้วนะครับติดไฟไว้แล้วนะครับเนี่ยนะครับ มาซื้ออาหารทะเลสดๆแล้วก็ ปิ้งย่างกันนะครับ